สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ งานหน้าฝน ก็ยังมีเรื่อยๆครับ วันนี้อยู่กับทีมงาน เสี่ยคิงพันปลา ป้อนดินลงเขื่อน กั้นตลิ่งพังแม่น้ำโขงเหมือนเดิมครับ งานตั้งแต่ สตาร์ทตั้งแต่นู่นแหละครับ ตั้งแต่ ฝนไม่มี จนตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนอีกแล้ว วิ่งกันยาวๆ ยังไม่เสร็จครับ แต่ว่า เหลืออีก 80% แล้วครับสำหรับงานดิน ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Hitachi ex200 ทีมงานเสี่ยคิงพันป่านี่ใส่แต่ฮิตาชิครับ วันนี้มีทีมงาน6ล้อครับ6ล้อรถห้างมิตรรถห้างครับนี่มิตรรถห้าง รถห้าง เขามาซื้อดินกับเสี่ยคิง เป็นทีมงาน เดิมครับ ทีมงานเสี่ยหม้อดินด่วน ที่ทำงานกันกับหนองคายดินด่วน นี่ครับ ใช้แต่รถห้างครับ วันนี้ใช้บริการแต่รถห้างล้วนๆ งานแบกครับ เต็มกล่อง เต็มกล้องพี่น้องเต็มกล้อง เบิ่งครับ ใส่แต่ละคัน งาน10ล้อเราก็กระบะมืดเหมือนเดิมครับ ดินตับครับพี่น้อง โอ้ลงรถบ่ได้ ลงไปกับฝุ่นไหลครับฝุ่นไหลแล้วก็ห้อนน้ำ นู่นครับ ยังมาอีกครับนู่นครับ ทีมงานรถคอกรถห้าง เบิ่งครับงานเหมาครับ ราวสอง เต็มเขี่ยเรียบ โอ้ใส่แบบ เบิ้งครับว่าจะขึ้นบอได้บอ FC 9J เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เสียดาก โอ้ขึ้นได้ครับขึ้นได้ โอ้ยอมครับรถพวกนี้แฮง มีแต่รถห้างหมดเลยครับวันนี้รถประกอบไม่มาเลยสักคัน สงสัยเสียหม้อสั่ง แต่รถห่างมาครับมื้อนี้ รถคอก อันนั้นก็รถของสทยงครับ ซานี่ sy 215ตัวนี้ตัวแรกเลยแล้วครับนี่ ใช้งานคุ้มค่าครับซานี่ตัวนี้ ใครที่ได้มือสอง ไปใช้งานก็คือคุ้มค่าครับ อะไรก็หาง่ายครับ ทั่วไป นะครับ การทำงานก็ รวดเร็วทันใจ ตามสไตล์รถ200ครับ นี่ครับ รถ30 ปีกับรถ10 กว่าปี การทำงานก็จะประมาณนี้ เอาได้เวลาใส่ดินแล้วครับพี่น้อง ไปกันครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ